สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะตอนนี้น้องอูอยู่ที่นาแมวเด้อหลังจากที่เมื่อวานมาฮอดแล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำมันเด้อแล้วก็พักอยู่ในคืนนึงตื่นเช้ามาก็ได้เลาะตลาดเนาะแต่ว่าไปเบิ่งที่ซ่องลุงเด่นเนาะน้องอูกะที่ทายไปลงเพจไปติดตามเพจอูสาวล้องชานเด้อแต่ว่าพอดีเฮามาแล้ววันนี้เฮาสิกลับแล้วเนาะแต่ว่าเงินเฮาเหลือ เงินกองกลางเฮาเหลือที่แบบว่าเฮาไปเที่ยวนำกันนะทุกคนเฮาก็เลยสิแลกเป็นเงินกีบกลับคืนเนาะเพราะว่าเอาไปให้ลาวเฮาก็ใช้เงินเวียดเพิ่นบ่ได้เฮาก็เลยว่าเฮาสิแลกเป็นเงินกีบกลับคืนไป เหลืออยู่สองสองแสนสี่แสนหกแสนแปดแสน เหลือ เหลือประมาณ
แปดแสนไป
แปดแปดแสนปลายทุกคนเหลือประมาณแปดแสนปลายเดี๋ยวไปแลกกันว่าเฮาสิได้เงินกีบเท่าไหร่ มื้อนี้เขาจะเป็นตลาดนัดเนาะวันเป็นตลาดนัดอัน เป็นตลาดนัดอยู่นี่คนลาวก็เอาเครื่องมาค้ามมาขายทางขายแล้วก็ซื้อกลับเมือเนาะ เพิ่นก็สิเวลาขายเครื่องได้เงิน ได้เงินเป็นเงินดองเป็นเงินดงเพิ่นก็สิแลก
แลกได้บ่แลกเงินกีบไหม
แลกได้บ่ แลกเอาเอาเอาเงินกีบ สี่หก
เท่าใด
สองสี่หกแปด นับนับดูเท่าไหร่นับนับหมดนับเงินเยี่ยม งงงงก็ไปอ่ะทุกคนมันมันหลายใบโพด
Hai mươi bốn sáu tám หนึ่งเซนอ่าเออหนึ่งเซนกับแปดพัน
แปดพันแสดงว่าเก้าแสนกับแปดพัน
หนึ่งเซน หนึ่งเซน
พอดีเป็นเก้าแสนกับแปดพัน
เก้าเซนกับแปดพัน
เออเดี๋ยวแหละมื้อนี้เลทเท่าไหร่
อ่านี่นะ เก้าเซนกับแปดพันนะ
เออเก้าแสน เก้าแสนแปด
เก้าเซนกับแปดพันนี่
หารให้
นั่นเลยสิบทรงทรงนี่
อ๋อหารให้หารให้หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง
โอเค
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดเซนสี่สิบสี่พัน
โอเค
เจ็ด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 แสนสี่สิบสี่พัน
โอเคอยู่เดะหนึ่งสองสอง
เออ ได้อยู่เจ็ดแสนสี่สิบสี่พันเก้าแสนไป
เราตอนเราตอนเราแลกกันตอนเราแลกไปบักหลายหลายได้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้หนึ่งสองสองศูนย์
แม่ แม่ อันนี้แม่นเพิ่นมาติทางลาว
โอ้ เรตขึ้นคุมื้อเว้ย เรตขึ้นเรตลงคุมื้อเว้ย คักอยู่เนาะนี่ อันนี้เวลา
เอ็มเอ็มเอ็มกับออมามาติดทางลาวพุ่นอ๋อ เอ็มกับออมาติดทางลาวพุ่นอ๋อ ผมแม่นอยู่นี่อ๋อ อยู่เวียดเด้ออ๋อเป็นเตลำ เออ
เมื่อร้านอยู่
โบราณอยู่อยู่ลาว
อยู่บ้านเลยล่ะ
อยู่เวียงจันทน์โน่นอ๋อ
เวียงจันทน์
ใจอะ
ชุบไปรถมาตั้งแล้วว่าลุง
ขี่รถมา
จ้างรถมา
จ้างรถมา อืม
แล้วบ่ไปอันยน
อ่ะบ่มีเงินนี่
อิหยัง
<laughs> บ่ได้ไปไหนคือบ่ขี่ยนต์มา โอ้คิดว่าคนลาวคือคนลาวเลย
อ้าว
ก็คือไปไปลาวเนาะ
อูเอ้ย
ไปลาวเขาเนาะ
อ้ายเพิ่นไปไสล่ะอู
ฮะ เพิ่นย่างไปแลกเงินให้เฮานะ
ฮะ
เนาะ
ลมเพลินเด้
ลุงเด่นกับพี่ฝ้ายอยู่ในรถท่าละ อันนี้เพื่อนเพื่อนมาซื้อเครื่องเกียมเมือละ
ได้ละ
ขายหมดบ่เอ็ม เออขายหมดอยู่วะ เมื่อแล้วเนาะ นี่เพื่อนอยู่เป็นคนทางลาวคนขายเครื่องหมดแล้วเพื่อนก็จิเมื่อแล้ว ได้แล้วบอกใส่ นี่ไป
ได้ น่าสนใจครับ
สบายดีลุงเด่นเนาะแล้วก็สบายดีพี่ฝ้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี น้องอูจ้า
ข้ามประเทศนะเด้อ
ข้ามประเทศแล้วนะวันนี้เนาะโอ้ยตาย
ค่ะค่ะ
คักคัก นี่เบิ่งคนลาวก็มาขายเครื่องหลายหลายเขาบอก
นี่คนลาวเนาะ
แม่คนลาวเมื่อแหละ
คนลาวมาซื้อเครื่อง
อ๋อคนลาวอยู่
มาซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
เอาเครื่องมาขายแล้วก็ซื้อเมือพร้อม
นี่อย่างเนี้ย
ส่วนหลายก็เอาผักเอาหน่อเนี่ยมาขายอยู่ลาวเขาเอามาขายนี่
อืมเป็นเป็นของไส้เนาะนี่เนาะ
โอเป็ดน้อยก็มีปะ
เออเป็ดน้อยก็มีอุ๊เอาไปเลี้ยงเนาะ
อุ้ยแต่หัก
เอาปล่อย
นี่ก็เจ้ากำลังซื้อเครื่องกัน ย่างข้ามไปข้ามมาคืออู้กับอันโต้ยย่างตอนนั้นเลยนี่
แม่นเสียเงินสองพันกีบ
เสียเงินสองพันกีบแล้วก็ข้ามมา
เสียคือฟังลาวหรือฟังเวียด
อู้ ฝั่งลาว
ฟังลาวสองพันกีบบัตรกลับกับฟังเลียดก็บ่ได้เสีย
อู้เขาเจ้าขายปลาแบบนี้เลย นี่
อ๋อเอาไปเลี้ยงเนาะ
แม่น
โอ้เขาท่าเขาท่า
ไปเลี้ยงไป นี่ ลูกเอาหลานเนี่ยพากันมา
โอ้มาหอดหน้าด่านแล้ว ย่างย่างย่างไปเลยบ่นี่
แม่น
ย่างไปเลย
เออยังไปเลยเอาคนส่งหัวนั้นเนาะ
ย่างไปเลย
อืม
เอาคอนโซลฮอตนั้นเราก็ย่างไปเลย
เราเขาก็
เดี๋ยวจอดหุ้มแถวนี้ก็ได้พ่อต้องรอคำแพงก่อน
อ่ะ
เอาผมเอาผมผมจอดแถวนี้แหละพ่อต้องรอคำแพงก่อน
อ๋อเขาแพนนอนอยู่แถวนี้ว่ะ
จอดที่นี่ก็ได้เก้าอี้ก็ได้ไหม
นี่คือหน้าด้านเนาะทาง
ไปไปจะ
อืม
เอามีบนนั่งดีๆรถ
ค่อย
อืมแต่ที่มันนั่งมันนั่งดีๆ
เฮ้ยบนเป็นขั้นใดได้
อันนี้นักศึกษาเวียดเฮียนกลับมาบ้านที่นี่
นี่ นี่ก็สาว สาวลาวเขาไปเรียนด้วย
อ๋อสาวลาวเขาไปเฮียนแล้วกลับมาที่นี่
เขาจะกลับบ้านบ่นี่
กลับแล้วป้าเครื่องของขนออกหอ
อันนี้ก็ย่างกลับไปเฉยๆอย่างที่เลยบ่
แม่น
เขาก็ย่างกลับเฉยๆอย่างที่เลยบ่
แม่น
เออแปลกดีนะ
<laughs> นี่เขาเจ้ามาขายเครื่องแล้วเขาเจ้าก็ย่างข้ามไปเลยได้ทุกคน ค่าเข้ามาทางฝั่งลาวเสียสองพันกีบเนาะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของพวกเราไอ้ทวนมาส่งไอ้ทวนมาส่งวันนี้แล้วพวกเราก็สิพากันกลับรอท่ารถมาฮับเนาะ
เอาให้กินถอนเด้อถอนเด้อ
อืม
เอาไปถอนเด้อ
นี่ขายเครื่องแล้วใส่กระติบมานี่แล้วกับเมือได้ป่ะนี่ซื้อสามเมือเอาผักเอาน่อเอาหอยอันเดียวมาขายแล้วก็เมือได้ป่ะนี่บางคนก็ซื้อน้ำมันเมือ ซื้อแป้งซื้ออันเดินเมือและนี่
ถ้าจะไปเที่ยวก็ได้มั้งเนี่ยจะไปไทยหัวก็ได้มั้งอย่างนี้
บนโฟฮอดบ่ได้ฮอดแต่นาแมวนี่ อืมนี่ แล้วก็ซิมีเนี่ยบางนี่เห็นบ่เคี่ยวจักข้ามมาสองพันกีบเหมือนกันนี่นะเคี่ยวจักซิ่งมาเลย
สี่พันหรอ
สี่พันเลยเนาะรถจักรนี่สี่พันกีบข้ามมาเลยนี่ นี่ย่างมาแบบสบายใจโอ้ย นี่ ในคนทางฝั่งเวียดนามกับย่างไปฝั่งลาว
ตลาดลาวอยู่ตรงไหนอ่ะหน้าพุ่นเลยบ่
อยู่ทางหน้าหั่นแหละอยู่ทางหน้าด้านนั่นแหละ อยู่อันเห็นสิสังเกตเห็นคนลาวเอาอันมักปีมากอันนึงมาขายเพราะว่ามักปีอยู่นี่คนเวียดนิยมกินเนาะแล้วก็ที่มีซีนหมู พวกเนื้อพวกอันเดอร์สิแหละแล้วก็หน่อไม้นี่ ไปก่อนละเด้อปิกบ้านก่อนเด้อจ้าว่า
ปลาไปบักหลาย
<laughs> เอาป่าไปบักหลาย
เลี้ยงในนา
นี่อันนี้ก็ อันนี้บุฮู้ว่าผู้สาวทางนั้นหรือผู้สาวทางนี้
เขาก็โอเคเลยมันก็ดีเอาปลาไปเลี้ยงแบบ
มาซื้อเครื่อง
ผู้สาวเวียดเลย
เขาก็บ่ได้เกลือได้หยังเลย
อืม
สาวเวียด
บ่ได้ให้
สาว
เลยนี่
อาหารเลย
เวียดเนาะ
เออผิวสวย
สาวเวียดไปกินไปกินข้าวฟากนั้น ไปเหล่าเหล่าเซาฟากนั้นแล้วกลับคืนมา
พาเหล่าได้จังได
ฮะ
ไปเหลาเหลาตอนเช้าอะไปพา
เออ ไปเหล่าเหล่า
เรานี่คือ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวเลยข้าวเช้าเหลาเจ้าเหลาเจ้าเด้
กินข้าว อันนี้เป็นเครื่องของนักศึกษาลาวเฮาสิกลับมาเวียดหรือสิไปลาวอันนี้บ่แน่ใจ
ผมเวียดตินะฮะคนนี้
นะ
เวียดสาวเวียดเลยสวย
เวียด
นะครับตอนนี้
สาวลาวเป็นยังไง
แสดงว่าสาวลาวบ่นะฮักว่าตุย
สาวลาวเป็นยังไงเต้ย
สาวลาวเป็นจะไร
เอ้ยสาวลาวเป็นยังไง
เรา เรางาม
พี่ฝ้ายเห็นสภาพเครื่องนุ่งอยู่หอแล้วคิดเห็นตัวเองบ่
ใจนี่
เออ พี่ฝ้ายคืออยู่หอบ่ตอนเฮียน
บ่ บ่ได้เคยเคย
อู้มาขนาด กระเป๋าน้อยเดียวค่ะกลับประมาณนี้แหละ
เอื้อยขับรถเอื้อยขับรถ
เอารถยนต์มาเที่ยวได้เหรอเอารถยนต์มันก็ได้เหรอ
ไปกลับ ขับรถไปกลับเองเลยทุกวัน
อ๋อ จัก
นอนอีกอ่ะ
ไก่บ่โรงเรียนกับ
ก็ อัน จากบ้านนี่เอื้อยบ่
อืม
ไปหันราชภัฏนั่นไปเชียงรายนั่นบ้านดูก็ ก็บ่ไกล ก็ไกล
อ้าวเอ้ย
<laughs> ตกลงมันแนวใด
ค่ะสรุปอยู่ค่าตอนท้ายอยู่
ถ้าเออถ้า เออ
ก็คือว่าสิไก่กับบ่ไก่ว่าไก่กับไก่ประมาณเนี้ยเออ
ก็คือว่า เออเออเออประมาณนั้นประมาณนั้นเออเออแมน
เออ
ก็ขับรถประมาณ สามสิบนาที
โอ้ก็บ่ไกล
บ่ไกล
บ่ไกลบ่ไกล
โอ้ สามสิบนาทีก็เช้าเช้าเช้าไปหลักอยู่เด้
โอ้ยข้อยขี่รถชั่วโมงหนึ่งมาโรงเรียนยังบ่ไกล
ก็ประมาณ ประมาณสามสิบ
บ่ไกลเด้ขี่ไปเช้า
สามสิบกิโล
โอเค คือพี่ฝ้ายบ่เคยอยู่หอเนาะ
ก็ไป
เออ
ไปกลับทุกวัน
อูนี่ใช้ชีวิตคุ้มขนาดเรียนห้าปีนี้บ่อยากอยู่หอ
น้องอยากอยากลองใช้ชีวิตอยู่ในหอแต่บ่มีโอกาสได้ใช้เลย
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน
อยู่เรือนอยู่ไกล
<laughs>
ตอนบ่คิดว่าสิได้อยู่หั้นน่ะแบบเช่าเช่าอยู่หั้นน่ะแต่ว่า
ย่างย่างย่างไปสิบเก้าก็ได้แล้วอ่ะ
อืม
ตัวนครโรงเรียน
โอ้ขี่รถไปเอาขี่รถจักร
อืม
ตลอดตลอด เคยมีความฝันว่าอยากอันน่ะใช้ชีวิตอยู่ในหอ
เห็นบ่ทุกคน ข้ามไปข้ามมาง่ายหนึ่ง ไปเหล่าแล้วเด้อโอ้เขาก็ไปซื้อขนมของกินอันเดอทางพุ่นมาเลยเนาะ นะ นี่
เอานาสร้างเก่าหน้า
ขายเครื่องแล้วก็เมื่อละ
เอาแน่ขึ้นเลยว่า
เมื่อแล้วขายเครื่องแล้วก็เมื่อแล้วพุ่น ย่างเมื่อแบบนี้เลยเนาะ
โอ้มันฮ้อนด้วย
ข้ามมาฝั่งลาวแล้วมากินข้าวที่ฝั่งลาว มากินข้าวที่ฝั่งลาวเลยเอาข้าวฝั่งเวียดมากินฝั่งลาว
เขากำ
ข้าวกำลุงเด่น
พักอยู่
นี่ คำปึ๊กเลยกินอะไรพี่ฟ้า
ให้มันเข้าเฉย
ข้าวเฉย
ให้มันเข้ากำ
แต่นิ่มนิ่ม
ๆเจ้า
นิ่มๆหอมๆอยู่เด้
ข้าวกำนี่ที่จริงมันจะแข็ง
นั่นบ่
แต่อันนี้นิ่มอยู่
อืม
หอม
หลังจากกินข้าวอยู่ด่านแล้วก็ออกมาจากด่านเนาะอันนี้เฮามา เขาเอิ้นแถวหยังก็ตัวแถวนี้ สิไปพูนไหมเนาะ
ไปเมืองไซเนาะ
แม่อันนี้เป็นเมืองเวียงไสแหละอันนี้เรากำลังสิไปบ้านพูนใหม่สิไป ไปทางอ่าเส้นทางที่จะไป ซำใต้ แยกไปซำใต้ ไปเวียดนามสามมื้อคือไปเป็นสิบปลายมื้อ
ไปแท้ไปว่าเนาะ
ไปคือรู้สึกว่าไปโดนโดนว่าซั่นเดะ เป็นย้อนว่าแต่ละมื้อเราตื่นนอนมาแล้วเราได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดบ่หรือว่าตื่นเช้าไปนั่นไปนี่ตลอด เป็นการเปิดประสบการณ์ไปเวียดนามครั้งแรกเนาะ มื้อเช้านี้ไปตลาดกะเห็นคนมาขายเครื่องหลายหลายไปเบิ่งที่ช่องลุงเด่นเด้อ ก็เจ้าขายเครื่องคนลาวเฮาที่เอาหน่อไปขายอยู่ทางพุ่นเอาซี้นงัวซี้นหมู แล้วก็
เราแต่เราตอนเราตื่นมาเลยแต่หัววัว
เนาะ
กับกระดูกเนื้อหายหมดแล้ว วัวตัวบักใหญ่เลย
แม่น
เอองัวเอองัวเบียด
แม่น
บ่แม่นงัวลาวนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แสงว่าอะไรนะ
แสดงว่าอันเด้อ
อันแค่เขามาวางไว้กับเบิดหรอก
แม่นเพราะว่าอยู่ทาง
เขากำลังเอาลงเซตปุ๊บเบิดเลยว่าเลี้ยวมาอีกเทียนึง
หมดเลย มันหายากอยู่เวียด เบิ่งหน้าเขาเจ้ากำลังเขียว
เอาไว้นำบ่
วันเสาร์นี่ก็คือคึกคืนนะตลาดนะคนลาวไปกินข้าวอยู่เวียดคนเวียดมากินข้าวอยู่ลาว
เนาะ
คนเวียดก็มากินเฝอเรา
เออ เออคนเวียดก็มากินเฝอลาว
เราก็ไปกินเฝอเวียด
ขี่รถจักรปุ้มลูกปุ้มเต้าพากันมาจนเต็ม
เส้นเฟอเขามาแต่เวียดเส้น
นะ
เส้นเฟอเวียด
อะไรคือเซ็นเตอร์
เส้นเฟอเวียด
เส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อ
เออเส้นเวียด
มันเป็นเส้นเวียดเนาะบ่เหมือนเส้นทางลาวเนาะ
น้ำซุปกับน้ำซุปเวียด
เออ
นะ
เนี่ย
หอมหอมเวียด
อืม
ยังเป็นเมนูเขา
ก็เขาขายให้คนเวียดเนาะ
อ้าบังนาว
เขาก็ต้องออกรสชาติไปทางเวียดหน่อย
เอองามนะเนี่ยเอามาแต่ที่จริงมันมีตัวกระดูกลายแต่
เออ เนาะ
แบบนี้
ไม่บอกตัวกระดูกหลาย <laughs> มีตัวอีทากหลายมี
ร้อนอย่างนี้ไม่มีหรอก
พี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าว่า
หลาย
แถวนี้นี่ เคยเห็นคนเวียดนามเขาก็เอารถข้ามมาขี่เด้ขี่ลิ้นไปแถวนี้
ว้าวสวยเลยเนาะ
สวย อู้บ่เข้าใจว่าเถียงนาเขาคือบ่เฮ็ดใหญ่กว่านี้เนาะ พอนั่งอยู่บ่เขาสมมุติมากินข้าวแบบดำนาหลายคน
หน้าเขากับอะไรเด้แม่หน้าคนปั้นสอง ปั่นนาคนละไร่สองไร่
นี่เขาเจ้ามานาบ่นี่นี่
อืม
เขาได้ลุงเด่นเขาเอารถจักรเอารถจักรไปจอดในถ้ำเลย
เขาอยู่ในถ้ำเลย นี่
จริงเหรอ
ในถ้ำบนปองดิ
แมน
เออเข้าท่าเนาะ
ถ้ำมันปอง
เขาก็กินข้าวกินอย่างอยู่หันเลย
แมน ลุก
บนต้องให้ตูบเลยนะบนนี้นี่
อืม เขาอันนี้เป็นเขาไก่น้อยเขาเจ้านาทางนี้งามเขาเจ้าใส่เขาน้อยเดียวเห็นบ่
อ่า
ใส่ลำดิวสองดิว บาสุดท้ายมันจะขึ้นมาบอกงามเนี่ยค่ะ
เป็นพุ่มใหญ่ๆเลยป่ะ
แม่เป็นผู้มีใหญ่เลยเขาไก่น้อยเนาะ
ข้าวไก่น้อย
เขาไก่น้อย แต่ว่าเฮานี่ไปคันว่าเฮาไปเที่ยวเส้นทางเวียดนี่ค่อยอันขี่รถไปนี่เส้นทางเขาดีตลอดทางเลย ลงจากอันนาเมียวลงไปแล้วก็เป็นเส้นทางโคตรเคี้ยวนั้นแป๊บเดียวนะกะเป็นเส้นทางดีล่ะ
มันเป็นลุ่มเป็นที่ลุ่มเลยเนาะ
เป็นที่ลุ่มแล้วก็อากาศก็บ่คือกันละบัดนี้
ฮ้อนอ๋อนี่ก็ดีดีอยู่เลยเนาะ
ฮ้อนเลย อืม
อ่ะก็ยังดีกว่าเวียดนี่นี่ล่ะ
แม่น
เออ
เฮาเฮาอยู่สูงอะได้ลุงเด่น
เออ
เฮาไปนั่นคือเฮาไปลงไปต่ำขนาดใดเฮาไปอันทะเลหั้นนะ
เออเริ่มอากาศเริ่มดีแล้วเนี่ย
แม่น เฮาไปอัน เฮาไปเส้นอันแทงหัวหันก็คือ เหนียวนะเหนียวตลอดเวลาเลยโดนโตนะ
เหนียวคักเหนียวแน่
เหนียวเพราะมันติดกับทะเล
ฮ้อนพร้อม
ออนพร้อม
เหนียวยกยก
สำเส้น คนเวียดกับไปลิ้นทะเลบอกเลย
ร้อนไม่ร้อนคิดว่าตอนเที่ยงอ่ะตอนบ่ายโมงบ่ายสอง
หลายแท้หลายว่า
บ่ายโมงบ่ายสองไม่มี ไม่มีคนไปเล่นเลยมันฮ้อนโพดนะ
สุดท้าย
แต่คนที่เล่นเวียดเขาเล่นน้ำตอนตีห้านะ
แม่น
นั่นแหละ
ตื่นมาห้าโมง
ตีสี่กว่าตีสี่กว่าคนเต็ม
ได้ยินเสียงอะเนาะได้ยินเสียงคนออกจากห้องละ
เห็นไหม
ดุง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 
อืม
<laughs> ดุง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 หรือดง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 วะ
ดุง
ดุงเนาะดุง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 
แต่
ดุงก็ดุงดุงดุง
ทะเลเวียดนี่
<laughs> เมื่อคืนนี้
อาหารทะเลเยอะดีเหมือนกันนะ
เมื่อคืนนี้อู้นอนไปนอนมาแล้วอู้คิดว่าอู้คิดเห็นลุงเด่นบอกดุงดุงดุงแล้วอู้หัว <laughs> มันจะหัวอีหลี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอันดุงดุงดุงนี่แปลว่าอะไร
ตอนตอนแรงไปไหนล่ะ
อืม
ตอนแรงไปไหนทำแรง
เออไปใส่กันไหน
อ้าวไปเจอกันอะไรอีกละ
บ่บ่บ่ได้ไปไหนก็ไปกินข้าวน้ำกัน
เอออะไรไปใส่กันไหน
กินมากินหลายๆเด้แรงพ่อกินแล้วกินมากินข้าวนะ
กินข้าวได้แท้เนาะ
ข้าวแท้ๆเอาเล่นว่า
บ่ได้กินหัวเขาเลยเนาะ
มีเกาะกลางเรืออยู่ดีพอดีลังหนึ่งเนาะ
ไง
พอดีกินข้าวแซ่บ
เอาใส่มา
เราสิพักผ่อนละ
<laughs> กองกลาง
ๆมีซี ซีฟู้ดก็มีเด้
เออ
ไม่เอาไปกินบ้านแม่
อ๋อ
โอ้
น่ะเนาะ
โอ้ไปเฮ็ดกินอยู่หนองไป
หนองไหน
ตอนแรงบ่
แม่นมันบ่ได้ไกลจากกันนะตุกเมืองได้ขี่ไปรถแป๊บเดียวถึงก็ฮอดแหละ
ไม่ว่ามีตัว
บ่เอาไปกินเฮือนแม่เอาเฮือแม่ได้กินนำ
เอากระส่วนเพิ่นไปกินอยู่หนองน้ำบรรยากาศดีกว่า
บ่ย่านอ่ะเพิ่นเป็นบายให้เด้ บ่มีเวลาตอนแลงก่อนตอนแลงค่อยไปหาเพิ่น
ลองถามก่อน
ดุงกระดุงกระดุงกระดุง
กินพอแบบแล้วก็กลับมาพักผ่อนแบบไม่ไม่ดึกไม่ดึกอ่ะพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงแบบเต็มเต็ม
เนาะ
ทำงานเดินทางกันต่อแบบ
ทำงานเดินทางกันต่อ
ไอ้คำแพงก็ไปพักผ่อน
เราจะไม่ใช้คำว่าหมดแก้ววันเนี้ย
คำแพงก็ไปพักผ่อนแล้วก็ได้
หมดป๋องกันบ่
เออ
ทำงานวันนี้แหละ
นี่ อันนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายจะไปซำไตแต่เราบ่ไปเนาะขี่ไปซื่อๆบ่ได้ไปแล้วซำไต
บ่ได้ไปมัน
พี่ แก้วหนึ่งเมื่อวานน่ะแก้วงวงยาวๆน่ะ พี่เนี่ยเบิดแก้วนะเบิดแก้ว
บ่ยากอันนี้นะบ่ยากนะ
เบิดแก้ว
มีเอฟ
แก้วหนึ่งครึ่งลิตรอ่ะ
ซี มี เอฟ ซี ว่า อันน้องอู้ คือบ่ไลฟ์สดใน YouTube กับลุงเด้งกับพี่ฝ้ายสี่คนลุอันไลฟ์สดแด่แล้วให้ เอฟ ซี ส่งสติกเกอร์ให้เป็นค่าดองให้ตัวย่อยว่าซั่นแล้วอู้ก็เลยไปตอบว่า โอ้ยบ่มีเวลาเลย มีแต่เมาทุก <laughs> บ่มีเวลาที่ไปนั่งไลฟ์สดเลยบ่มีเวลาจับมาโทรศัพท์ว่ะเด้ เมาเลยอยากหัว แท้จริงไลฟ์สดกับม่วนเลย
อืมเงินพาย
มื้อนั้นต้อยไลฟ์สดให้คือบ่แม็กกับสาวพรหัวจะตาย
นี่พาเป็นประเทศนี้นี่เขาขายเป็นขาย
อันนี้ก่อน
ส่งได้เงินดิ
โตมันมีโตสลายมีโตกบโตปลาโตหยัง
เออ
ผมผมแม่นมือนี่บ่
กบตกปลา
มีเกียร์ก็
โอ้
เนี่ยติดติดฟังพี่มันยังลบไปเลยติดฟังเวียดนี่มันลบไปเนาะ
บ่คักนะ บ่ได้บ่ได้บีบแกคืออยู่เวียดนะบีบแกปุ๊บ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 
ติ๊กแล้วก็ลบเอง
เออติ๊กแล้วก็ลบเอง
ลบกันเอง
ลบกันเองป้า
แต่ติ๊กเวียดมันลบเลย
ทวนเด้อทวน
ถ้าติ๊กเนี่ยคือให้อยู่นิ่ง
เออ
พี่ก็เคยที่
ๆคือ ผมจะผมจะไปเองผมไม่
เออฮู้ละฮู้ละว่ามีรถมาแต่ก็
เออฮู้เลยว่ามี
เออ
ฮู้ละเซ
รถมา
เออ
คือเก่า
อย่าอย่าไปอย่าไป บางทีติ๊กหักหลบอย่างเงี้ยชนอ่ะอันนี้ติ๊กก็อยู่เฉยๆอ่ะ
เหมือนเหมือนแต่สตาร์ฟไว้เนาะ
เออ
เออเหมือนเหมือนเหมือนล็อกไว้ติ๊กให้นิ่งๆเดี๋ยวฉันแซงเอง
เออ เออ บอกเออ <laughs> เดี๋ยวจะแจ้งเอง
อ่า ติ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแซงเองคุณนิ่ง
ขับไปนั่นแหละขับไปนิ่งๆนั่นแหละ
ๆอ่า ติ๊กก็เฉยๆเลยแหละแบบมีดิ้นเลย
<laughs>
เหมือนอย่างไง
ธรรมดาสิง่วงก็เบิ่งกับบ่ง่วงเลยเนาะ
คนไทยคนลาวไปขับกัน
ตายเหรอ
ติดเท่ากันลบเหรอชนพังแล้ว
เออ
อุบัติเหตุก็สิหลายเนาะคันเป็นคนไทยไปขับเนาะ
อันนี้ก็เป็นเฮือนพัก อันนี้พักนี่ก็ได้ ใกล้ๆกัน แต่หัวเนาะ มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบ ที่แบบว่าโอ้ย แต่ว่าต้องไปหลายคนเด้อจังสิม่วน ไปคนเดียวนี่ซีเรียส ไปคนเดียวนี่เครียดแฮง
บ่ได้ บ่ บ่บ่ได้เขียนฟอร์มที่
เดี๋ยวนี้ก่อน
จำจำพาสปอร์ต
เขียน เขียน
จำแล้ว
เขียนว่า
บ่ค่อยเขียนให้เจ้าว่าเด้
ไอ้นั่นเขียนให้ไอ้แต่
เออ อันคันไปนี่ละแม่นอันซีเรียสแฮงเครียดแฮงผู้เดียวนี่นะ เพราะว่า
บ่ได้จ่ายเงินหรอ
สิถูกตั๋วมื้อใดก็บ่ฮู้เลย
มันไม่ได้จ่ายแล้ว
เออไม่ได้ใจเนาะ
ขากลับมาบ่ได้จ่ายติ
เออบ่แปลงบ่แปลงบ่แปลงคอเขาซั่น
อ้าวแม่นว่ะ
แค่เขาเอาคนหนึ่งเศร้าสอง
มันน้องมาขึ้นนั่นดิ
แปลงนะ